สวัสดีค่ะ ข้อตกลงเราในวันนี้ก็คือ 1 ไม่ส่งเสียงดัง 2 ไม่ทะเลาะกัน 3 มีน้ำใจแบ่งปันกัน ทำได้ไหม สามข้อเองวันนี้
ทำได้
กิจกรรมแรก กิจกรรมเคลื่อนไหวในจังหวะเอายืน แถวตรง แถวตรง ปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบมือสองครั้ง แถวตรง เอามือจับผม จับหู จับไหล่ จับเอว เอาหมุนเอว 10 ครั้ง จับเข่า จับไหล่ หมุนไหล่ 10 ครั้ง หนึ่ง สอง จับเข่า เข่า 10 ครั้ง ไปคุณครูจะให้ปฏิบัติตามเสียง เคาะ เคาะหนึ่งครั้ง กระโดดไปข้างหน้า เคาะสองครั้ง กระโดดถอยหลังสองครั้ง ถ้าเคาะรัวๆ ก็กระโดดแบบรัวๆ โอเค อ่ะ แถวตรง ไปจะให้แสดงท่าทางประกอบเพลง เพลงพระอาทิตย์ยิ้ม เอาร้องตามได้เลย อ้าว ตบมือให้ตัวเองด้วย เก่งมาก วันนี้คุณครูจะมาสอนในเรื่อง สัตว์ที่ออกหากินเวลากลางวัน สัตว์ที่ออกหากินเวลากลางคืน มีสัตว์อะไรบ้างที่ออกหากินเวลากลางวัน สัตว์อะไรบ้างที่ออกหากินเวลากลางคืน
มีช้าง
เราจะมาท่องคำคล้องจองพร้อมกันก่อน มองเห็นไหมคะ
เห็น
ค่ะ อ้าว
ฟังดูเขามองไม่เห็น
อ่านตามคุณครูก่อนนะคะ รอบแรก ดวงอาทิตย์ อยู่กลางวัน
อยู่กลางวัน
ดวงจันทร์นั้น อยู่กลางคืน
อยู่กลางคืน
ข้างแรมนั้นเดือนดับ
ข้างแรมนั้นเดือนดับ
ดวงจันทร์ลับ ไปที่อื่น ตอนเช้า พระอาทิตย์ขึ้น ฉันก็ตื่นพร้อมกัน ดวงอาทิตย์อยู่กลางวัน ดวงจันทร์นั้นอยู่กลางคืน
กลางคืน
ข้างแรมนั้นเดือนดับ
ข้างแรมนั้นเดือนดับ
ดวงจันทร์ลับไปที่อื่น
ดวงจันทร์ลับไปที่อื่น
ตอนเช้าอาทิตย์ขึ้น
ตอนเช้าอาทิตย์ขึ้น
ฉันก็ตื่ พร้อมกัน
ตื่นพร้อมกัน
อ่ะอีกรอบหนึ่งตอนกลางวันมีพระอาทิตย์ใช่ไหม แล้วตอนกลางคืนมีดวงอะไร มีดวงจันทร์ค่ะ มีดวงจันทร์มีดวงดาวใช่ไหมตอนกลางคืน พระอาทิตย์ก็ตื่นขึ้นมาตื่นก่อนเราด้วยซ้ำบางวันเราตื่นขึ้นมาพระอาทิตย์ก็ตื่นแล้ว
บายบายคิว
แล้วบางวันเราก็ได้ยินเสียงอะไรขันตอนเช้า เสียงไก่ขันในตอนเช้าปลุกเราขึ้นมาพออาทิตย์ลับขอบฟ้าไปดวงจันทร์ก็ขึ้นมาแทน
ครูครับ
รู้ไหมว่าอะไรบ้างที่ออกหากิน พร้อมพระอาทิตย์ ก็คือการออกหากินตอนกลาง นี้เราจะมาเรียนในเรื่องสัตว์ที่ออกหากินเวลากลางคืนกับ เวลากลางวัน สองช่วงเวลา ทีนี้ดู อันนี้คือเวลาไหนนี่เวลาไหน อันนี้คือเวลากลางวัน เราสังเกตได้อย่างไร พระอาทิตย์และดวงจันทร์ ทีนี้ครูจะมาพูดเรื่องสัตว์ที่ออกหากินตอนกลางวันก่อน ออกหากินตอนกลางวัน เราว่ามีอะไรบ้าง
แมว
มีแมว มีอะไร
ช้าง
มีช้าง อ๋อ มีกระต่าย มีช้าง มีม้า สัตว์ที่ออกหากินเวลากลาง เอา มีอะไรบ้าง มีนกฮูก มีค้างคาว มี หิ่งห้อย มี งู แล้วก็มี หมาป่า อะไรอีก อะไร เสือดาว เดี๋ยวคุณครูจะพาไปดู สัตว์ที่ออกหากินเวลาจากสถานที่จริง สถานที่จริงก็คือบริเวณรอบๆโรงเรียนของเราใช่ไหมเป็นเวลา ตอนนี้เป็นเวลากลางวันหรือกลางคืน เราจะไปดูว่ามีสัตว์อะไรบ้างที่หากินเวลากลาง วัน อยากไปหรือยัง อยากไปไหม ไปทุกคนเดิน เดี๋ยวเราจะไปเดินสำรวจสัตว์ที่ออกหากินเวลากลางวันกันบริเวณใกล้ๆนี้นะดูเงาแล้วมันอยู่ตรงไหน นั่นไง มาดูสัตว์ตัวแรกนี่บินอยู่นี่
ผีเสื้อ
อะไผีเสื้อมันมาตอมดอกไม้ของเราโรงเรียนเรามีดอกไม้ก็เลยมีผีเสื้อ
แมงมีมาตอมน้ำ
ไปแล้วนู่นมันไปแล้วนู่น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 อยู่ข้างบนนู่น
แมงมี ไปต่อ
อยู่บนต้นไม้ก็มีอะไรอีกบินอยู่บนต้นไม้
ไปก่อน ลำนก เขาหน่อยบ้าบ้าเข้าไปแล้ว
มีอะไรอีกอยู่บนต้นไม้
นก
มีนกใช่ไหมมีนก
มันร้อน
มีอะไรอีกมาปลุกเราตอนเช้าๆน่ะ มีไก่
เฮ้ย
มีอะไรวิ่งอยู่ตอนเราเข้านุ่น
ไปเอามาตรงนี้นะ
เห็นไหมอยู่ใต้อาคารหนุนสีดำๆนั่นอะไร
ปูตุน พ่อค่ะ
นั่นเป็นอะไร
ว้าครับ
ไปดูสัตว์ที่มันอยู่ในเวลาหากินกลางคืนเงียบๆอ่ะมา อย่าส่งเสียงดังนะเดี๋ยวมันตกใจ
กระติกน้ำ
เอ้าพออย่าส่งเสียงดังเดี๋ยวมันตกใจ
กับแก้ว
เอ้านี่ไงเวลากลางคืนกลางคืนมีดวงจันทร์มีเห็นไหมมีดวงดาวมีสัตว์อะไรบ้าง
งู
มีอะไรอีก
หนู
มีหนู
ปลา
มีนกฮูกมีหมาป่า
ปลา ได้
อุ้ยงูจะฉกงูจะฉก อ้าว มีนกฮูกมีงูมีหมาป่า
เอ้ย หนู
มีหนูด้วย
อะไรดูนะ
นี่ไง
ตะขาบมันกัด
โอ้ ย ตะขาบก็มี
กัดกัดกัด
ตะขาบด้วย
โอ้ยแกนะเบียดกันหมาป่า
มีนกฮูกด้วย นี่คือสัตว์ที่ออกหากินเวลากลางคื
ตัวขาเบียด ตัวขา
นหลังจากที่เราไป เรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์ที่หากินตอนกลางวันกับสัตว์ที่ออกหากินตอนกลางคืนมาแล้ว คุณครูจะถามเรา สัตว์ต่อไปนี้หากินเวลากลางวันหรือกลางคืน มันคืออะไร นกหากินเวลา ต่อไป หนูหากินเวลากลาง ต่อไป หากินเวลา ต่อไป ดัก ดักคืออะไร หากินเวลา กลางวัน อันนี้ คือ หากินเวลา กลางวัน ช้าง ออกหากินเวลากลางวัน หากินเวลา ต่อไป ต่อไป สุนัขนั่นแหละหรือว่าหมา ไปสำรวจนอกห้องเรียนเราเจอมันไหม เจอ สัตว์ที่หากินเวลา กลางวันก็จะมี หนู มี นกเหมือนกันนี่ ผีเสื้อแล้วก็มี หนอน หมู แล้วมาดู สัตว์ที่หากินเวลากลาง อะไรบ้าง ค้างคาว หนู นก กิจกรรมต่อไป กิจกรรม สร้างสรรค์ภาพตามจินตนาการของเรา สร้างสรรค์ภาพตามจินตนาการ คนหนึ่งจะได้วาดรูป กลุ่มหนึ่งจะได้วาดรูป กลุ่มหนึ่งจะได้ระบายสี กลุ่มหนึ่งจะได้ ปะติด ปะติดก็คือการฉีกกระดาษใช่ไหมมาติดให้มันเป็นรูปสัตว์ใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูจะ มาพี่เกดมานี่ เอออันนั้นวาดเลยคนนั้นวาดเลยวาดเป็นรูปสัตว์เลย ไหนของหนู เอาสีหนูอยู่ไหนอ่ะ
เขามันมี
ระบายเลยค่ะ ค่ะสัตว์กลางวันกับสัตว์กลางคืนอันนี้วาดภาพระบายสี สวยจังเลย มีรูปอะไรบ้าง กิจกรรมต่อไป คุณครู จะ หันหน้าไปทางนู้น ไปดู หันหน้าไปดูมุม เขาเรียกว่ามุมอะไร มุมของเล่น เอา แล้วทีนี้หันหน้ามาทางนี้ มุมนี้ก่อน ใกล้ๆ เราอยู่มุมอะไร มุมสร้างสรรค์ ถูกต้อง ต่อไป มุมวิทยาศาสตร์ แล้วก็อีก มุมหนังสือ อันนี้คือมุมที่อยู่ในห้องเรียนของเรา เราอยากไปเล่นไหม อยาก เดี๋ยวคุณครูจะให้เราไปเล่นนะคะ อ้าว ต่อไปจะเป็นกิจกรรมกลางแจ้ง วันนี้คุณครูจะพามาเล่นส่งบอล ส่งบอลวันนี้ไม่ได้ข้ามหัวแล้วนะ วันนี้เราจะส่งบอลแบบลอดขา ก่อนที่เราจะเล่น เราต้องมา warm ร่างกายกันก่อน เอาชูมือขึ้นสองข้าง เอาสะบัดมือแรงๆ 10 ครั้ง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หัวตัวเอง
หมุนไหล่ 10 ครั้ง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
หก เจ็ด แปด เก้า 10 นี่ เราจะมีบอลทีมละสี่ลูก เราจะส่งบอลลอดใต้ขาไป ส่งไป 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 กลุ่มไหนส่งเสร็จก่อน นั่งลง เราจะให้ทีมนั้นเป็นทีมที่ชนะไป เอาโอเค ระวัง
ไป
เอาเริ่ม ไป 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 เฮ้ย อีคิวส่งให้เพื่อน ส่ง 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 เออ เร็ว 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 เร็ว
<laughs>
กิจกรรมต่อไปคุณครูจะให้เล่นเกมการศึกษา เกมการศึกษา ซึ่งคุณครูเตรียมไว้มีทั้งหมดสามเกม อยากรู้หรือยังว่าเกมอะไร เกมที่หนึ่ง เกมจับคู่ภาพกับเงา มีเงามาให้ แบบนี้เขาเรียกว่าเงา แล้วเกมที่สอง เกมจับคู่ความสัมพันธ์ ก็คือนี่ สัตว์ที่ออกหากินเวลากลางวัน ก็จะมาใส่ตรงนี้ สัตว์ที่ ออกหากินเวลากลางคืน เราก็จะเอามาใส่ตรงนี้นะคะ เราทำได้ไหม ต่อไปเกมที่สาม เกมที่สามก็คือเกมต่อจิ๊กซอว์ จิ๊กซอว์ภาพ เอาภาพมาต่อเข้าให้มันเป็นภาพที่ถูกต้องนะคะ ทำได้ไหมคะ โอเค เดี๋ยวคุณครูจะแบ่งกลุ่มให้เราสามกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่ง จับคู่ภาพกับเงาให้ถูกต้องกัน แยกภาพสัตว์กลางวันกับสัตว์กลางคืน นี่คือกลางคืน นี่คือกลางวัน เราก็แยกออกให้มันถูกนะคะ ต่อจิ๊กซอว์ภาพ โอเค โอ้ เก่งมาก เก่งมาก